ลองดูเผื่อแบบ สลับร่างกับพี่นาได้ อุ่นๆเบาๆเหลือแต่วิญญาณเหลือแต่วิญญาณจริงๆมีปะ วีหล่ออะ เป็นไรดีอะ เป็น แพทริเซียหรือว่านักโทษดี อืม เป็นแพทก็ได้ พี่ว่าพี่พกไทยไปดีกว่า โอเค พกไทย
เป็นตัวจูที่เก่งมากพี่แม่จะชอบปั่น
เอ้ยแต่ว่าถ้าพกไทยไปจะจุดไม่ได้เอาไงดี ก็แค่ไม่ล้มเป็นคนสุดท้ายที่เครื่องจะติดแล้วกัน ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พี่
ทำไม
ก็พี่ไม่ได้พก จุดเครื่องไปอ่ะอืม ก็แค่วอร์มป่ะจริงก็แค่วอร์ม <laughs> เราในฟอร์มให้ฟ้าใส
เราจะเล่นจริงจังต่อเมื่อลาตินมา
ใช่เราจะเล่นจริงจังต่อเวลาตินมา
เออนี่มันไม่ใช่ของจริงมันแค่วอร์ม
ใช่
เอ้ยเราปิดตาเล่น
พร้อม แค่วอร์มเฉยๆแหละใช่ค่ะแค่วอร์มเฉย
อ่ะดีละ
ๆดีแล้วด้านนี้ห
หน้าหล่อมากเลย
นูฝึกกับฟ้าใสและลาตินมาอย่างดี
อ๋อ นี่นะ
<laughs> เขา อยู่น่าจะอยู่ประตูฝั่งนู้นนะ
นะเขา
เอ้ยเขาอยู่ฝั่งนี้ <laughs> เขาอยู่ฝั่งหนูเขาอยู่กับหนูเขาอยู่กับหนู
โอเค
เขาเป็นแมรี่แมรี่สั่งโดนตีแล้วโอ้โห
มีกระจกด้วย
สวัสดีพิมพ์
โอ้ยมีกระจกด้วย
พี่พยายาม วายไม่ข้ามหน้าต่างหรอกค่ะ ไปละค่ะขอโทษค่ะ
พี่ไม่เคยใช้ตัว
พี่คิดว่าเขาน่าจะเอาบิงมา ดูจากทรงองค์เอวอู้อู้อู้พี่เดินไวมาก
อยู่กับใคร
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเค
อยู่นี่ค่ะสวัสดีน้องพิมพ์พี่กลับมาแล้ว ระวังระวัง เขาจะเอาพี่ให้ได้เลย
อ๋อมันเหมือนส่งไง ไม่กระดาษมาอะไรให้หนูอ่ะ หนูทำไม่ได้อ่ะ
ไม่มันสลับ อุ้ยเขาบิงจริงด้วยเขาใช้บิงเขาใช้บิง ลงไม้ไว้ก่อนอุ่นใจไว้ก่อน เย้ย อ่าฉันเกลียดเธอ อย่ามาหาฉัน ไม่สู้ๆทุกคน ยังห้าเครื่องอยู่เลยเหรอพี่รู้สึกมันนานมาก
เหลือเครื่องนึงเหลือเครื่องนึง
เย่เย่พี่เล่นจะหมดทุกที่แล้ว พี่เข้ากลางนะระวังคนที่อยู่กลางสวัสดีค่ะพี่นีน่า
สวัสดีพี่จะเสร็จแล้ว
เฮ้ยเขาอยู่ไหนเขาไม่ตามหนูแล้วโอเค
มันก็
เขาตามพี่นาแทน
สู้ๆทุกคนเฮ้ยพี่หลุดโอ้ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุด พี่นาสู้ๆพี่มอยู่ไหนอะ
หนูอยู่ที่เดิมเลย
ที่เดิมเลยโอเค
โอ้ยหนูเหลือเต้นแรงเต้นแรงทุกทีแล้วไม่อยู่ไหนอะ
<laughs> อยู่กับพี่นา
หนึ่งมา
พี่นาสู้ๆพี่มันตะกี้มันทำอะไรได้อะ
กดแล้วมันก็ยืนเขียนเฉยๆแล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเลย
อ๋อเหรอ
มันก็หาย
อ๋อมันเอาไว้เขียนให้เพื่อนหรือเปล่า
เขียนอะไร
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
แต่เครื่องกดรับได้อะ
ฮิวที
เครื่องกดรับได้พี่คันนี้ลองกดรับไหม
ได้
พี่ลมด้วย
<laughs> พี่นาหนูขอโทษ
ผมกำลังวิ่งนะพี่นา
แล้วเราจะไปสิง hunter ได้ไง
สิ่งได้ถ้าไปอยู่ใกล้ hunter
เออเหรองั้นจะไปอยู่ใกล้
ใช่ ไป ไปช่วยกันฟ้าใสปั่นโลด
โย่
ขับขึ้นนะ
เขาส่งไป
เขาไม่เฝ้า
ก็เดินเข้ามาสิก็เดินเข้ามาสิเห่ามาก
อะไร
เฮ้ย โดน
อะไร
โดนพี่โดนพี่เขียนตรงหน้า เขียนตรงหน้าเลยเขียนตรงหน้าเลยนะเป็นไงหลับได้ไหม
ไม่ได้อะพี่คณิต
จริงเหรอ
พี่ไม่อยู่
มันมี skill อะ <laughs> โอ้โหพี่นาพกไทย
ใช่
ไทยหนูไม่มีประโยชน์แล้ว พี่นาพี่นาอย่ามาตรงนี้ <laughs> พี่นาพี่นาอย่ามาหลังหนูสิ
ทำอะไรได้
นี่ไงมันสลับกับฮันได้แป๊บหนึ่งอะ
ได้อีกเครื่องแล้วทุกคน
เขาเอาพี่เขาเอาพี่
มาช่วยพี่นะก็ไม่ได้ หน้าอยู่ไหน
พี่กำลังรักษาตัวเองอยู่
เขาไปเอาพี่นาแล้วอุ้ยไม่น่าใช้เลยอะ
พี่หน้าลงแล้วเหรอ
ตรงนั้นมีเก้าอี้ไหม มี
ยังไม่เข้าใจเลยว่าทำอะไรได้
เหลือเครื่องเดียวแล้วอะปั่นดีไหมเนี่ย
มาแล้วเหรอ ยัง
ยัง
อยู่ข้างหลังพี่หน้าไม่ต้องห่วง
พี่คิดว่าพี่ไม่ได้
พี่ปั่นไปแล้ว
เฮ้ยเขาเห็นหนู
นี่เครื่องนี้ กำลังปั่น
พี่หน้าไปพี่หน้าน้องหนูเองหนูเองพี่หน้าไปเลย
พี่นาไปเลยพี่นาหนี เขาน่าจะเอาโอ้เขาไม่เอาพี่นา โอเค
คิวหน่อย
เคเลยเคเลยฟ้าใส
อยู่ไหนกัน
ฟ้าใสมาต้องมาช่วยแล้วแหละ
โอเคใครอยู่ตรงนี้ ป้าใส โอ้สวัสดี
ระวังนะ
เฮ้ยมันมามันมามันมา
โอเคน้องพิมพ์พี่มาละ
พี่ป้าใสมาบล็อก
<laughs> บอกแค่หน่อยบอกแค่นี้เขาใช้บริงตรงนี้เลยน้องพิมพ์ตรงนี้เลย
มานี่ก่อน
อ๋อพี่หน้าเกิด
ตรงนี้เลย
พี่สาวว้าวเจ็บ
พี่หน้าล้มเหรอ
ล้มแล้ว
เฮ้ยหรือว่าพี่ไปซับก่อนดี
พี่ไปซับก่อนก็ได้ฟ้าใสมาแล้ว
มาฟ้าใส
ฟ้าใสฮิวลิ่งให้
เขาจะเดินมาตรงนี้ไหมเฮ้ยพี่ว่าไม่ทันอะ
เป็นรอบของพี่แล้ว
เราควรไปที่อื่นได้ไหมพี่ว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัยพี่อยู่ไม่ได้
เฮ้ย
โอเคเราไปที่อื่นกันโอ๊ยฟ้าใสอย่าบังทาง
บายบายนะทุก
อุ๊ยอุ๊ยเขามาจริงด้วย
สรุปมันทำอะไรได้เนี่ย
เขาตามพี่เขาตามติดชีวิตพี่อุ้ยสวัสดีเมลี่
หนูกดรับดีไหม
กดรับได้ไหม
กดรับแล้วอ๋อ
มันสลับคน
ตัวพี่
มันจะสลับคน
ใช่ใช่มันจะสลับตัว
ใช่มันจะสลับตัวเลยแต่ว่ามันสลับกับฮันได้
ตัวพี่ หนูอยากเล่นต่ออ่ะ
อ๋อเราเดี๋ยวพี่ฉีกกระดาษให้
เขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหนเขาอยู่นั่น
อุ้ยก็หายไปเลย
เว้ยเขาอยู่กับหนู
เขาอยู่ในบ้าน
เขาอยู่ในบ้าน
โอเคพี่ได้อยู่รีบปัดขึ้นนั้นเอ้ยสวัสดีพิมพ์มาตรงนี้ทำไม
โอ้สวัสดี
หนูแป๊บนึงหนูกำลังงงทาง
ระวังระวังนะพิมพ์
ไม่ใช่นี่หนูเอง
อ้ายโดนหนุนเอานั่นฟ้าใสเหรอ เขาตีหลายรอบมากเลย
หนูจะรีบ
ระวังล้มนะเครื่องนั้นอะเครื่องนั้นแต่ไปแค่2%อยู่เลยอะน่าจะได้แหละมั้ง มีเครื่องไหนบ้าง
โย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 
พี่ปั่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เรียกหน่อยดิพี่จะได้ไปถูกเครื่อง
พี่อย่ารีบพัง
พี่เจอละ พี่เจอพิมพ์ละ ว้าวฟ้าใส พ่อคุ้มครอง
รู้สึกว่ามันก็ยัง
โอ้ยมันมีกระจกมันมีกระจกว้าว สองลุมหนึ่งเลย
เผื่อมีเครื่องกลางไหมเราฮิวกันก่อน
ขอฮิวหน่อยเดี๋ยวพี่ไปช่วยเอง
ยุ่งกับฟ้าใสอยู่ นี่เขากำลังจูจ้าจูจี้กับหนู
ไม่เป็นไรฟ้าใสเฟสแรกพี่ว่าทัน
โอ้หนูลงหลุมปะเนี่ยอ๋อไม่ใช่
ห้องวีเหรอห้องวีเองพี่ไม่ไปช่วยนะ
มีห้องวีอ้า
ดินฟ้าใสดิน
ยัง
พี่ทันเปล่าทันน่าจะทัน
พี่จะไปช่วยเหรอ แต่พี่มีบุ้งนะไม่เป็นไรพิมพ์ก็ได้พิมพ์ก็ได้ไปเลย สู้ๆน้องพิมพ์พี่เป็นกำลังใจให้
เขาดักอยู่
เขาดักระวังโดนตีสองรอบนะ
โอ๊ยหนูนะ
หัวใจเต้นแรง มาแล้วมาแล้ว
พิมพ์รีบวิ่ง
ผู้เรียวผู้เรียวไม
ไปพี่เองฟ้าใสเอา
่
จุดแล้วเร็วช่วยเลย
ตาแดง ไป
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
ไปฟ้าใสไป
เขาตามไหมเขาตามไหมไม่ตาม
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
โอเคฟ้าใสวิ่งวิ่งวิ่งไปประตูนู้น ประตูอีกทางหนึ่ง
อยู่ไหนอะ
ประตูด้านหลังประตูด้านหลังไม่ใช่หลังทางนี้นะ
ขึ้นไปแล้ว
มา
มิตรภาพ
นี่ที่ไหน
มิตรภาพ เขาเดิน
ก็จะ
เขาเดินไปไม่เขาวน
แล้วนะพี่ว่า
โอ้โหไม่ได้อะ
ได้ไหม โดนเปิดไม่กระจกมากระจกพี่
เราเชื่อมั่นในมิตรภาพ มิตรภาพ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 อันนี้ไปน้องพิมพ์
กำลังเปิดประตูทุกคน โอ้
อุ้ยตะกี้พี่แบบบุ้งไม่ทัน
อันนี้พี่อยู่ตัวเองได้ปะ
หิวไม่ได้ค่ะลุกไปแล้ว เอ๊ะไม่หนูไม่ได้เอาลุกเองมา
หนูควรออกเลยดีไหม
ออกเลยออกเลย
มันไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละ
ไม่แต่คันนี้ ฟ้าใสก็เฟสสุดท้ายว่าถ้าโดนอ่ะ
ไม่แต่เขาตาแดงไงฟ้าใสเจ็บด้วยไม่น่าจะทันไปเลยฟ้าใส
ไปเถอะ
ไปเลย
ดูพี่
รอดหนึ่งแล้วแต่รอดหมด
เย้
หวานตา
มันสิงมันไม่ได้อะ
มันน่าจะเป็น skill สองหรือเปล่า <laughs> ว่าใครจะไปกดรับอ่ะ
ทันไม่รับจดหมาย
ท่านไม่รับรัก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาดู pro player ท่านหนึ่ง